มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ฉีกทุกความมันนะครับนี่คือศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับนำโดยพี่เดียเกียรติเพชร รองคู่เอกในรายการครับธีรเดชช้างนครศรีครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดครับคนนครศรีธรรมราชซ้อมช้างนครศรีอายุยี่สิบสองครับปล่อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าชกร้อยกว่าไฟเข่าในบูดุดันอาวุธหลากหลายด้วยนะครับฟอร์มหลังแพ้จอมโหด เจ พี Power ชนะคะแนนตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยครับชนะเทิดเกียรติสิทธิ์เจการ ที่กระบี่นะครับเจอกับเทิดเกียรติสิทธิ์เจการครับพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงเทิดเกียรติจอพัตติยา คนสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เจการที่สุรินทร์ครับอายุยี่สิบห้าปล่อยหกสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาร้อยกว่าไฟครบเครื่องครับเตะตั้งขวางคาสมองไอคิวมวยดีสามฟอร์มหลังชนะคะแนนพงศิริสสต้อยแปดริ้วแพ้มังกรบูมเด็กเซียนแพ้ธีรเดชช้างนครศรีนี่ก็หนังม้วนเดิมเอามาฉายที่ใหม่อีกแล้ว นะครับส่วนตัวคู่นี้ครับผมชอบไปที่ธีรเดชช้างนครศรีครับผมมองดูการขยับขยายร่างกายปะทะเบอร์มวยดีกว่า